สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้มาหาอุ้งครับ มาหาอุ้ง มาหาอุ้งแล้ว นะครับ เนี่ยมามาพบแล้วครับ อยู่กับต้นไม้ น่าจะไม้รักครับ เนี่ยครับ จะมาคนมาโตนะครับ มาโตแล้ว ขึ้นเข้าวันนี้ขึ้นไปเฉยๆครับ อยู่ริมน้ำครับ ริมคลอง นี่ครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไม่ชุ่งครับตอน ทางนี้ไม่ชุ่ง แต่สมัยใหญ่ นะครับ นี่ชม ปีข้าวครับปลายปีข้าว ครับ อยู่ ริมน้ำครับ วันนี้โตไม่ทันกับมาห้าก้อน นะครับ <coughs> ทั่วมาครับ ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ